ช่องนี้การันตีสวัสดีจ้ามาอีกแล้วจ้าไลฟ์สไตล์กับสาวไทยในรัสเซียเด้อจ้ามามื้อนี้มีสลัดมากินกันเด้อจ้านี่ พามากินสลัดไข่ นี่จ้ะ สลัดไข่ เดี๋ยว อืม
เอาน้ำอะ กินยังน่ะ
สลัดไข่มื้อนี้
แซ่บบอ
แซ่บแซ่บมาชิมมาชิมมามากินน้ำกัน
เอาเอา มะนาวหมดแล้วเหรอ
เขาตัวให้ยังกิน
นี่นี่ ยำจ้ะ
อืม
จิ้มบอไม่
น้อง
ลดกินลดทุนอย่างเดียว
น้องเขาย่ำวุ้นเส้น
เป็นยำวุ้นเส้นแบบ
หาอยู่หากินกันไปเนาะจ้ะ
ยำบักหลาย
อืม
นี่
อืมยำวุ้นเส้น ไลฟ์สไตล์เนาะจ้ะแล้วแต่ผู้ชอบผู้มักอยากกินหยังก็กินหากินกันง่ายๆ ดูงานโดน
ได้
อืม อืม สลัดข่อยก็เฮ็ดง่ายๆ ต้องถามว่าน้ำสลัดอยู่นี่มายองเนสหลาย ใส่มายองเนสเป็น ตัว ตั้งได้เลย มามาจ้ามากินน้ำกันเด้อจ้า
เปิดแป๊บซี่ก่อน
ต้นแป๊บซี่ บ่แซ่ก่อนติ
ฮึ มันบ่สา
นี่จ้ะ เยิ้มเยิ้มยั่วๆจ้าน้ำสลัด อืม
อุ๊ย อันนี้เหรอ ไม่จาน
ข้าวโพดกับข้าวโพดกระป๋องอะจ้ะ ฮอดเวลาหนามันกะ มีอยู่ อืมมาจ้ะมา
แซ่บแน่แท้น้อ
กินกัน อืม
เอา แก้วมาใส่เป๊ปซี่แม่ที่รัก
อืม
โอ้ยสะอาดเหลือเกิน
สลัดผักได้หลายคือเก่าล่ะ อืม มา งานบ่ได้เฮ็ดจักสิพากันเฮ็ดอีหยังกิน อันใดพอหาพอหยังกินก็กินไปได้เนาะ กินผักเอาก็ได้ดอกว่าเป็นหยังดอก อืม อืม คนจะเบิ่งน้ำสลัดข่อย ยั่วๆ อืม มีใครมีกระดาษป่ะครับ
หืม
กระดาษ กระดาษทิชชู่ กระดาษเช็ดปาก
บ่มีเลยจ้ะ ความรู้เลยง่ายแป๊บ คือจะเป็นอ่อน
อืม
ต้องไปกินข้างหน้า
ครับอ่ะ ครับ อืมกินนี่ละ
กินนี่ละ บ่มีหมูแต่
กินนี่ละบ่มีหมู กินหลายๆคน อืมครับ กินหลายๆคน น้องเขากินยำวุ้นเส้น อ่ะมามาจ้ากินน้ำกัน ได้จะตายเนาะ กินอยู่กันไป อืม อืม ครับ
ได้เออเลยจ้ะ
ก็มีแตงมีเอ่ย มะเขือเทศมีข้าวโพด มีหัวแครอท มีผักกาดขาวมีผักสลัดนะจ้ะ องค์ประกอบกับไข่สลัดไข่ หอมหัวใหญ่น้ำเนาะลืมไปหอมหัวใหญ่ หอมหัวใหญ่กับข้าเจ้าใส่ไปแก้เลี่ยนคิดว่าเด้ แอบกินน้ำเนี้ย
มาแม่ ไอ้ยุ่ม
ซิมคอมเมนต์รสชาติน้ำสลัดเอาคำใหญ่ๆกว่านั้นแหน่เฮ็ดเองแล้วเนาะ
เฮ็ดเองเลย
แต่ว่ามายองเนสซื้อมาจากแมกกาซีนแต่ว่าไอ้องค์ประกอบหน้าสิมาปรุงของหน้าเอง
แซ่บอ่ะ
อืม
อร่อยอ่ะ
ครับเสยบ่
แซ่บ
อืม มายองเนสอยู่ในตู้เย็น ไอ้ลุงมันซื้อมาไว้จ้าอืมเฮ็ดอีหยังมันบ่ แต่ว่าเฮากะ มีวิธีเฮ็ดของเฮาอีกนะมีกันนะใส่นั่นใส่นี่เข้าไปมันขาดไอ้มัสตาร์ด
มันเป็นสีนี่แต่ไหนแต่
บ่ละเนาะ
แต่อย่างกัน
นั่นไง
อ๋อ ซอสมะเขือเทศ
ซอสมะเขือเทศ แล้วก็นมข้นแล้วก็ไข่เหลืองเข้าไปอีกมันจะได้มัน
มัสตาร์ดมีอยู่เด้อ
นี่ไงมีติเนี่ยขาดมัสตาร์ดน้อยเดียวเลยนี่ไอ้ไอ้นั่นเด้ไอ้บ่แม่นมัสตาร์ดนี่หยัง
มี
ไอ้ไอ้สีเหลืองๆที่ว่าเป็นครีมนะ
อืมวันที่เป็นหืนๆนะ
เออคนนึงที่เขามากินกับ
ผู้ใดกินนั่นแล้วท้องบกไปกินข้าวเหนียวกินหลายก็มูหลายท้อง
แม่ค่ะแม่
มาพี่มา
แก้วมา
มากินสลัดน้ำข่อย
ว่า
เบียร์ อืม
อันก็จังรอยางว่าสูบลมเกินอัตรานี่แม่
กินย่ำ กินย่ำมันนะมันค่อยที่บก
อืม
แก้วมาแม่
พี่ กะละมังหนึ่งผลยำอ่ะ
อันนั้น
อืม
เอาอะไรสดติดนะ
หืม
คือของเก่า
ซื้อของใหม่
เออเป็นกำลังนี่อยู่
เจ้าเห็นแหละจังจำไง
อืม โคก
เสียมาไม่ไม่หลายบ่ละเก๋เมื่อลงไปน้ำกันกันนะ
นี่จ้า คำใหญ่ๆเด้อจ้ายั่วๆเบิ่งเจ้าเบิ่งน้ำนี่ข่อย
บ่ได้จักตัว
เจ้าเบิ่งน้ำสลัดข่อย
กินน้ำ การันตียังเป็นแต่แซ่บแต่สีสันเนาะ
อืมอืม
จะชิมน้ำเนี่ยการันตีเนี่ย
อืมอืม
มันจักหน่อยเนี่ย
อืมอืมต้องหัก
อืม
มันเฮ็ดพวกของฝรั่งแซ่บด้วย
เออเราเฮ็ดเป็นเนาะ
อืมการันตีอะ
อยู่กลัวมาก่อนขวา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 
เอา
จงไปใส่ใส่ย้ำนะ
หาแซ่บ แซ่บ
เอาใส่อีกว่าเนี่ยหน้ามันเนี่ย
บ่เอาไปเลย
เตมันมันมันปรุงในตัวแล้วมันบ่
อืม มันพอแล้ว
เผ็ด
อืมเนาะไล่สไตล์ กับการันตีกับสาวไทยในรัสเซีย นี่หยังกะกินกันไปจ้าเอาละจ้าจบคลิปนี้กะแค่นี้กันนะจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะจ้าสวัสดีจ้า